นี่ผมกำลังจะซ่อมไมค์ลอยนะ ก็คิดว่ามันเฟิร์มแวร์มันล่ม ก็ถอดออกมาแล้ว มันอยู่ตรงนี้นะ 24C02 นะ ไม่เห็นกันนะตัวนี้กับเนี่ย ความถี่มันออกมาได้ แต่ว่ามันมั่วหมดความถี่มันเนี่ย <coughs> ก็เลยว่าคิดว่าจะลงเฟิร์มแวร์ใหม่ แล้วทีนี้มันอุปกรณ์ลงเฟิร์มแวร์ดูสิ โอ้ นะครับ <laughs> ต่อขา IC ก่อนเอาไปยัดลงนี่ แล้วก็ไปลงโปรแกรมในคอม แล้วก็ใส่กลับขึ้นมา ET777 รุ่นนี้ แล้วจะลงเฟิร์มแวร์ดู มันจะเป็นยังไงนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ แล้วนะ เห็นไหมครับ ต่อขาเรียบร้อยแล้ว เอาไปลงนี่ไอ้ DIY เนี่ย เห็นไหมเห็นไหม ตามปกติเราจะมีอุปกรณ์นะ แต่นี่ไม่มีอุปกรณ์ ตามมีตามเกิด เห็นไหม เห็นไหม ก่อนที่จะ ลงเฟิร์มแวร์ได้เนี่ยขนาดนี้เลยเนี่ย นี่ เห็นไหมครับ กว่าจะได้ลงโปรแกรมนั้นเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม 24C02 เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม ลงเฟิร์มแวร์มัน เห็นไหม ผมต้องแหมแบบคักด้วยครับนี่ ตั้งใจ แล้วทีนี้ก็เอาไปเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ แล้วก็ลงเฟิร์มแวร์ จะทำวิธีใดก็ได้ ขอให้ลงเฟิร์มแวร์ลงมาในนี้ให้มันได้แล้วกัน จะใช้อุปกรณ์ทันสมัย อุปกรณ์ล้าสมัย อุปกรณ์ DIY ไม่ใช่สาระสำคัญ มันสำคัญตรงที่ว่าลงเฟิร์มแวร์ให้มันได้ นี่ใช้โปรแกรม เขาเรียกอะไร ปูนี่ปองนะ ปูนี่ปอง ET777 อะไรเนี่ย ET77A TX TX ไม่หนึ่งก็เอา TX 1นี่แหละมา แล้วก็คงจะต้องลงโปรแกรมทั้งภาครับภาคส่งนะ ตัวไมค์นี้มันก็เป็นภาคส่งเนาะ ลงภาคส่งก่อนดีกว่า แล้วก็ไปลองดู ส่วนมากมันจะเสียภาคส่ง โอเค ก็คงจะต้องเอาไปใส่กลับคืนนะ <laughs> ลองดูทีนี้ โอ้ หลายขั้นตอน ทีนี้นะครับ ผมได้ดำเนินการตัดสินใจที่จะลงเฟิร์มแวร์ทั้งตัวส่งและตัวรับนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะเอาใส่เข้าไป นี่มันอยู่ตำแหน่งนี้นะนี่ จุดเอาออกเนี่ยแม่ ถ้าเป็น Channel B ก็จะเป็นตัวนี้นะ มันไม่โฟกัสซะด้วยนะเนี่ย นี่นะตัว Channel B อยู่นี่นะ Channel A อยู่นี่นะครับ นี่ ก็ลองดูครับทีนี้ ตัวนี้ก็ลง เฟิร์มแวร์แล้วด้วยนะครับตัวไมค์นี้ก็ลงเฟิร์มแวร์แล้วด้วยนะครับ ก็พอดีผมมีรุ่นนี้เลยนะครับ โหลดไว้ตั้งนานแล้วล่ะ คือเฟิร์มแวร์ผมโหลดไว้นะครับพอดีมาซ่อมมาผมก็โหลด ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ไฟเข้าเนี่ยไฟเข้า หัว โลโลโลโอ้มิดจิลีเลยโลโลโอ้มีไฟนะครับเดี๋ยวลอง ต่อเครื่องขยายเข้านะ เดี๋ยวลองดูนะครับจะดังไหม เครื่องก็ไม่มีฝามานะครับมางั้นเลย โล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  เวลาลองไม้นะ ยุคเชื้อระบาด อย่าเอามาใกล้ปากเรามากเกินไปนะเดี๋ยวมันจะมีเชื้อโรคในเนี่ยลองห่างๆนะ โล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  อย่าไปลองมากเดี๋ยวเชื้อโรคเข้า ป้องกันไว้ นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับตัวนี้ก็คงจะต้องประกอบ คือ ลงเฟิร์มแวร์นะครับในส่วนของเจ้าตัวนี้ ภาคส่งนะครับแล้วตัวนี้ก็คือภาครับนะครับ อยู่ตรงนี้นะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวนี้เสียเนี่ยตัวนี้มันจะมีตัวเล็กๆอยู่เนี่ย ตัวนี้ผมไม่มีปัญญาเปลี่ยนเลยนะครับมันเล็กมากนะครับตัวนี้ ผมไม่มีปัญญาเปลี่ยนจริงถ้ามันเสียนะ ไม่ไหวแน่ๆนะ <laughs> ประมาณนั้นแหละมีแค่นั้นแหละ ตัวนี้ก็ไม่มีฝามาเลยฝาไม่รู้อยู่ไหนอยู่บ้านลูกค้าเนี่ย อันนี้แล้วแต่เลยนะครับประกอบไมค์อะไรเข้าไปก็ลองอีกทีหนึ่งนะทีนี้ นี่ผมก็คิดว่าผมซ่อมเสร็จแล้วเนี่ย สายไม่ค่อยดีนะสายแจ็คไม่เป็นไรเนาะ หมูเวลาจะเปิดแต่ละทีโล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  โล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  โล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  เวลาจะเปิดแต่ละทีนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่า คุณลูกค้านะครับเจ้าของเครื่องนะถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็เอามาด้วยนะพวกนี้เอามาด้วยฝาเครื่องนี่ก็ต้องเอามาด้วยนะครับสำคัญมากเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางทีจะได้ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าบางทีคุณลูกค้าไม่มารับง่ายไงไม่รู้วางไว้ตรงไหนบ้างอะไรมั่งอะไรตกใส่มั่งฝุ่นเข้ามั่งนะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่า เอาไปซ่อมนะครับก็อย่าลืมฝา <laughs> เครื่องนี้ลืมแล้วเผื่อบางทีขนย้ายแต่ละทีสายหลุดสายขาดวุ่นวายไปหมดนะครับ โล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 เช็ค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  นั่นแหละตัวไหนที่มันใช้ร่วมกันก็เอามาด้วยแล้วกัน <laughs> มันเป็นอย่างนั้น กรณีนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลงโปรแกรม เฟิร์มแวร์ของ IC ลงทั้ง2ตัวเลย ไม่ได้ทดสอบแต่ละตัวนะลงตัวนี้แล้วไม่รู้ก็เลยลงทั้ง2ตัวเลย จะได้จบไป แล้วก็นะครับในส่วนของไมโครโฟนถ้าจะไปซ่อมถึงไมค์มันจะเสียตัวเดียวก็ต้องเอาไปทั้ง2ตัวนะเวลาเอาไปร้านซ่อมนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆขี้เกียจซ่อมเองหรือซ่อมเองไม่ได้อยากจะให้ช่างเขาซ่อมให้ก็ต้องส่งไปทั้ง2ตัวนะเอาไปทั้ง2ตัวนะใหม่ เพราะว่าถ้ามาตัวเดียวไม่รู้ว่ามันอยู่ข้างไหนนะถึงนะ ถ้าสมมุติว่าตัวนี้เอาไมค์เบียวมาเอาไมค์นี้มาไม่รู้ว่ามันอยู่ข้างไหนอะทีนี้มันอยู่ A หรืออยู่ B อะทีนี้ ถ้าไปลงโปรแกรม ถ้าเอามาตัวเดียวเนี่ยเดาว่ามันเป็น Channel B อย่างเงี้ย ทำให้มันเห็นกันแล้วเอากลับคืนไปใช้ไม่ได้อีก Channel ที่ใช้ได้ก็จะเป็นใช้ไม่ได้นะทีนี้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วในส่วนนี้ก็เอามาด้วยนะครับ มันจะได้ทำการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วก็พร้อมใช้งานนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้มันมีโอกาสที่ จะต้องไปยุ่งยากอีก นะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะ ก็คงจะจบแล้วล่ะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาก็คงจะต้องจากไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ